สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพอๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นให้เลขมาให้ความฝันมาบ่าวหน่องกับมาบอกสู่ฟัง ฝันยายตุ้มครับ เห็นกันโดยบังเอิญแล้วบ่าวหน่องกับผัดไปถามเลขฝันเพิ่น ปกตินี่ก็เห็นกันอยู่ตลอดนั่นแหละครับ ก็เลย มื้อนี้เพิ่นบอกความฝันสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า ฝันดีแห้งเด้บ่าวหน่อง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้ามาบอกเลขแม่ได้เพิ่นว่า พ่อใหญ่เจ้ามามาบอกเลขเพิ่นว่า ห่วย บอกเลขตัวใดล่ะแม่ บ่าวหน่องปกติบ่าวปกติบ่าวหน่องก็สิเอิ้นแม่เนาะคันผู้เฒ่าตามบ้านบ่าวหน่องก็สิเอิ้นแม่บางคนก็เอิ้นยายแล้วแล้วแต่ถนัดบางเทื่อแล้วแต่ลองบางเทื่อก็เอิ้นยายบางเทื่อก็เอิ้นแม่ นะครับเนาะ จังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งลองฟังเบิ่งครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันมานี่สองคืนแล้วเพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่นน่ะสองคืนละ คืนแรกน่ะเป็นคืนวันพระ ตอนเช้านั่นแม่ไปใส่บาตร เพิ่นว่าเอาเอาคืนแรกก่อนเด้อเอาคืนแรกก่อนคืน คืนวันพระโอ้ เออวันที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะคืนวันพระ แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดตอนตอนเช้านั่นเพิ่นไปใส่บาตร เพิ่นบอกว่า จังใดบ่ฮู้ดอกแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ของเพิ่นอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเพิ่นว่ามีความตะหงิดตะหงิดในใจจังใดดอกเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็เลยไปใส่บาตร พอตกแลงมา มาฝันเพิ่นว่า ฝันเห็นพ่อใหญ่ล่ะเพิ่นว่า ตอนแรกว่าพ่อใหญ่น่ะมายืนอยู่ ถนน มายืนอยู่ถนนหน้าบ้าน แต่ว่าบ่เว้าหยังเด้ มายืนยิ้มซื่อๆใส่ชุดขาวมายืนยิ้มอยู่หน้าบ้านซื่อๆเพิ่นว่า แม่ก็บ่ได้คิดหยังก็เออก็คือแล้วไป พอบัดมาคืนที่สองเพิ่นว่า มาคืนที่สอง อัน มาฝันอีก มาฝันว่า นั่งอยู่ในงานศพเพิ่น นั่งอยู่ในงานศพเพิ่น แต่ว่า ก่อน ก่อนก่อนก่อนที่เห็นเพิ่นว่าได้กิน ได้กินโชยมาเพิ่นว่า ได้กินโชยมาเตะเข้าจมูกเลยเพิ่นว่า ในฝันเด้ เตะเข้าจมูกทวนเลยหงายหลังทวนเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮ้ พ่อใหญ่นี่มาหาอีกบ่เพิ่นว่า ในฝันนั่นเพิ่นนั่งในงานศพผัวเพิ่นนั่นล่ะ อัน พ่อใหญ่นี่มาหาอีกบ่เพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็ว่า เอาจังไดก็เอาเพิ่นว่า สิมาบอกเลขบ่หรือสิมาหยังก็ให้ฟ้าวมาเพิ่นเพิ่นเว้านะเพิ่นเว้าในฝันเพิ่นน่ะ พอบัดนี้ เพิ่นเว้าได้คราวหนึ่ง ก็ได้ยินเสียง ป้องแรงตกลง ต่อหน้าเลยเพิ่นว่าจังซี่นะตกลงต่อหน้าเลย อัน เลขนั้น ตัวแดงจึงครึ่งเลยเพิ่นว่า ก็เลยว่า อันเลขอิหยังล่ะแม่ เลขฝาโลงพ่อเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่า เลขฝาโลงพ่อเพิ่น เพิ่นก็เลย อัน เอาเลขฝาโลงให้เบิ่ง เพิ่นตื่นมาเพิ่นก็เพิ่นจดไว้เด้เพิ่นก็จดไว้ บัดนี้เพิ่นก็เอาเลขฝาโลงให้เบิ่ง เพิ่นก็ว่านี่ดิเพิ่นว่าโตแดงจึงคือเลยเด้เพิ่นว่าบ่าวหน่องเอ้ยเพิ่นว่าแต่ว่าเลขสิมาหรือบ่มานี่ แม่แม่ก็บอกบ่ได้เด้อเพิ่นว่าแต่ว่าแม่ฝันแนวนี้แล้วก็แม่ก็ไปหาซื้อเลขไปแล้วล่ะเพิ่นว่า เห็นเจ้าก็อาแม่ก็เลยบอกให้สู่ฟังเพิ่นว่าจังซี่นะ ลองเบิ่งเพิ่นว่าลองเบิ่งเพื่อเพิ่นเพื่อเพิ่นมาให้เลขเอ้ยให้โชคเพิ่นว่า ฝันเห็นสองคืนเลยเพิ่นว่า สองคืนซ้อนเลย หรือว่าเพิ่นดีใจบ่ที่แม่ไป ใส่บาตร แต่ว่าแม่ก็ใส่อยู่ตลอดเด้อล่ะแต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นว่า แต่ว่ามามื้อนี้ ฝันเห็นสองเทื่อแล้ว ฝันคืนวันพระเทื่อนึงแล้วก็หลังมาก็ฝันเห็นอีกเทื่อนึงแต่ว่าเทื่อที่สองนี่ ฝาโลงตกใส่เพิ่นว่า ในฝันน่ะ เลขอายุผัวพ่อเพิ่นเด้อ ผัวเพิ่น อายุพ่อเพิ่นแปดสิบสามปีครับ แปดสิบสามปี อายุยายตุ้มเจ็ดสิบห้าปีครับ บอกเลขเมียครับเพิ่นเขามาเพิ่นมาเข้าฝันบอกเลขเมียเม็ดเดียวตัวเดียวครับเลขฝาโลงครับ สองหกห้า สองหกห้าครับ เลขฝาโลง ปกติบ่าวหน่องก็เห็น ก็แล้วแต่หมองเนาะบางหมองก็เขียนไว้สามโตบางหมองก็เขียนไว้สองโตเลขฝาโลงนะ แต่ว่าของเพิ่นนี่เขียนมาสามโตคือสองหกห้าครับ ลองมั้งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเพื่อเพิ่นมาเข้าฝันบอกเมียเพิ่นแล้วก็ อาจจะบ่บอกให้โชค เอฟ ซี ทุกคนนำเพื่อมักดอกละว่าเนาะเพื่อมักบ่าวหน่องกัน ทำหน้าที่ของบ่าวหน่องละเพิ่นให้มางวดว่างหันนั้นคนให้มาหลายเว้าคลิปบ่ทันแต่ว่า จนถือให้ จนถือเขาให้ว่าให้เลขมาแล้วบ่เว้า <laughs> บ่าวดอกเว้าบ่ทัน บ่าวนี่บ่าวหน่องสิพาพยายามลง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 ให้ได้หลายที่สุดคลิปนั้นสิลงมือละหาคลิปสิบคลิปเลยล่ะ ถ้ามีเวลาเด้ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองเบิ่งครับเด้อเลขฝาโลง ผัวยายตุ้มครับ สองหกห้า สองหกห้าเลขฝาโลง แล้วว่าตกลงมา แดงแป๊ดเลยเพิ่นว่าเลขฝาโลงเพิ่นน่ะ อ่ะลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ หรือว่า ไผสิใส่ศูนย์ลงไปนำบ่ ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นให้มาซ้ำนี้ บ่าวหน่องก็บ่อยากไปแปลเลขอิหยังของเพิ่นหลาย แต่ว่า ก็ลองลองลองกลับเบิ่งลองเป็นสองเก้าหาเบิ่งก็ได้ ลองลองกลับเลขเบิ่งเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนลง ตัวประกอบให้ สองเก้าห้านี่เผื่อครับเผื่อเผื่อนะครับเนาะ อายุผัวเพิ่นแปดสิบสามปี แล้วก็อายุยายตุ้มเจ็ดสิบห้าปีครับแต่ว่าเพิ่นยังเป็นคนแข็งแรงอยู่ย่างหาเห็ดย่างฟันใหม่ได้เสย เก่งแห้งครับผม แล้วก็เลขฝาโลงสองหกห้าครับผม จะได้กัน มารับโชคเป็นน้ำกันลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเดี๋ยว สิมีโค้งสุดท้ายบ่น่าจะมีครับหลายคนครับตอนนี้ก็คือให้หลักๆมาก่อนโค้งสุดท้ายจังว่ากันบางคนก็ให้ทั้งเลขวิ่งเลขหยังมา เลขวิ่งนั่นให้มาหลายครับ แต่ว่าบ่าวบ่ฮู้ว่าบ่าวหนองเว้ามาแล้วคนสิเบิ่งบ่คนสิฟังบ่เลขวิ่งเพราะว่าบ่าวหนองก็บ่เคยบ่เคยเว้าบ่เคยหยังนะ เดี๋ยวมีเลขวิ่งเดี๋ยวบ่าวหนองสิเอามาเว้าสู่ฟังครับผม สิมักบ่มักก็ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนพิจารณาเอาเลขวิ่งครับ ลองเบิ่งได้เดี๋ยวงวดนี้บ่าวหนองสิเน้นเลขวิ่ง ให้มาหลายแห้งเลขวิ่ง จะได้งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่างวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกครับเดือนนี้มีสามงวด หนึ่ง สิบหก สามสิบเอ็ด แล้วก็มารับโชคก่อนใหญ่ส่งท้ายปี ส่งท้ายก่อนเข้าพรรษา เดี๋ยวมาจับเงินแสนเดี๋ยวมาจับเงินล้านกันครับ เดี๋ยวมีเลขวงในมาให้เบิ่งงวดนี้มีเลขวงในครับ แต่บ่ขึ้นตาฉลากเด้อครับเออบ่ขึ้นตากองฉลากเด้อ เดี๋ยวถือจับ <laughs> ย่าน เขาบอกว่าเอาลงได้แต่ว่าอย่าเอาตากองฉลากลง เพราะว่า มันเป็นการคล้ายๆว่าการดูหมิ่นหมิ่นประมาทเพิ่น หมิ่นประมาทกองฉลาก เพราะว่าเลขรั่วไหลมันบ่มีหรอกครับ มันบ่มีดอก เขาสิคันเขาตรวจสอบมามันสิยาก คนเตือนบ่าวหนองมาบ่าวหนองก็เลยเอามาบอกสู่ฟังซื่อดอกจังไดก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกสวัสดีครับ